ตอนนี้หยุดทุกการเคลื่อนไหวครับ มาแล้วครับอันนี้ Power Up Ranger เอาข้ามไปก่อน นะดูไว้ก็ได้นี่ตัว8ดาว2ตัวตัวใหม่ แล้วก็ตัวเก่า3ตัวที่เพิ่ม Power Up ข้ามไป มาแล้วครับ Ranger ตัวใหม่ครับ2ตัวนี้เท่านั้นครับ ตัวใหม่ที่จะ drop จาก Gacha ตัว8ดาวต้อง EVO เอาเองครับ ดูไว้ครับนึกในใจว่าจะเอาตัวไหน7ดาวเลยนะจะได้ไม่ต้องเปลืองกบแดง6ดาว เลือกเอาไว้ครับ เลือกในใจเอาไว้เลย โอเค เนี่ยตัวนี้หน้าอย่างนี้นี่หน้ายิ้ม แล้วนี่อะไรเอ่ยโอกาส2เท่ามาแล้วครับเอ้ยโอกาสเป็น double ที่จะได้6ดาวกับ7ดาวเพิ่มมากขึ้นครับ เราก็หวัง7ดาวเลยล่ะจะได้ชัวร์ๆอัพง่ายๆ แล้วก็ได้ ruby เพิ่มมากขึ้นอีก 30% ด้วย นึกภาพตัวไว้พวกนี้ไว้ในใจด้วยนะครับ จะได้ขอส่งพลัง ส่งพลังมาด้วยครบหรือยังเปิดครบหมดแล้วไปอ่านโนทิสกัน New 8 ดาว Star Ranger Ranger 8 ดาวครับตัวใหม่นี่ เขาเรียกอัปเกรดแต่มันสีดำไม่ค่อยชอบเลย เนื่องจากผมพร้อมที่จะขึ้น8ดาวแล้วล่ะ แต่ตัวที่อยากได้ก็คือ อันนี้มันไม่มีตัวแถว2เลยนะ ไอตัวเล็กไม่เอาแล้วกัน ก็อยากได้ไอตัวหมัดอะตัวหมัด7ดาว โอเคนะไปดูกันก่อนสิ ดูตรงนี้ทำไมตรงนี้ดูหมดแล้ว ถึงจะอัดเป็น master ไม่ได้เดี๋ยวก็รอกบแดงรอบหน้าแล้วกัน สามารถเปิดได้4ชุดครับ แต่ถ้าเราได้7ดาวก่อนหน้านั้นเราจะเก็บที่เหลือ ไว้เปิดช่วงวันกบแดงครับเผื่อเราได้เผื่อจะได้8ดาวในช่วงนั้น กบแดง8ดาวในช่วงนั้นครับเพราะกบแดง8ดาวมัน drop ด้วย แต่ Ranger 8ดาวมันไม่มี drop จาก Gacha ครับ โอเคไปดูหน้าตัวใหม่ครับ เอานี่แล้วกัน จำภาพไว้ในใจกันด้วยนะครับ เอาตัวนี้ไม่ drop ตัวนี้ไม่ drop อันนี้นะเอาอันนี้ อยากได้ตัว splash แถวหน้าไง จะแทนใครดูอีกทีครับ แต่รู้ว่าโหดอะตัวใหม่นี่ อันนี้ก็ดู skill แล้ว ติดชามเป็นกลุ่มมั้ง ก็ใช้ได้นะ ถ้าติดชาเป็นกลุ่มแล้ว มันชาทั้งกลุ่มเลยอะ ยืนนิ่งทั้งกลุ่มก็เจ๋งนะ โอเคตัวไหนก็ได้ เสร็จแล้วให้มันได้ก่อนแล้วกัน เสร็จแล้วผมจะได้ไป อ่านรายละเอียดอีกรอบหนึ่งโอเคครับ เดินเยอะมา3 นาทีแล้ว ไป รวบรวมพลังกันในตรงนี้เลย โอเคขอเวลาสักครู่ครับ ช่วงเงียบๆก็ รวบรวมช่วยด้วยแล้วกัน เพราะยังไง ถ้าได้ก็ ตัวผมก็ add friend กันหมดแล้วนี่ คงได้เอาไปใช้ด้วย ยังไม่ได้อ่านชื่อเลยว่ะ เขาชื่ออะไรเอ่ย <laughs> จะได้เรียกถูก ตัวนี้ AT32 ไม่เอาเอา Sexy Fighter Edward แล้วกัน AT32D กับ Sexy Fighter Edward เรียกผิดเดี๋ยวมาผิดตัวสวยเลย <coughs> AT32D Sexy Fighter Edward ใช่เลยครับ Gacha 5+1 ฟูทิเวอร์ดีนะ ตอนนี้กำลังจ้องเขม็งครับตัวแรก Thunder Sharena ครับเป็น6ดาวที่ยอดเยี่ยมครับ ตัวนี้ไม่เคยได้ครับหรือว่าได้แล้วน่าจะยังไม่เคยได้ หรือได้แล้วก็คือได้แล้วแต่ยังไม่เคยใช้ โอเคครับยอดเยี่ยมครับ สมชายไม่คุ้นเลย ตัวนี้ก็6ดาวเก่งอยู่นะ เอริกะมีแล้วครบแล้ว ไม่คิดจะอัพเพิ่มด้วย กินนารีเพิ่งเคยได้ตัวแรกครับ เย้ อะไรวะ โอ้ test โอ้โห เช็คของครับเช็คของ Thunder Sharena ยังไม่มี skill แน่นอน skill มาตอน7ดาว โอ้5ดาวเพียบเลยวะ นิโคนี่สเปซ ยังอัพดาวไม่ได้ด้วย โคนี่กินนารีเพิ่งเคยได้ตัวแรกครับ สมชายก็ได้จะตัวแรก อัพไม่ได้เดี๋ยวขอร่วมร่างโคนี่ไอ้นี่ก่อนแล้วกันลายเสือเนี่ย ช็อก ช็อก เหงื่อตกเลยอ่ะเอาดิ <laughs> เช็ดเหงื่อด้วย นี่ฮะขอรวมร่างแป๊บหนึ่ง อันนั้นของดีใช้เวลาหน่อย โอ้โห <laughs> เราต้องมั่นใจใช่ไหมว่ามันได้อ่ะ ขอรวบรวมความมั่นใจก่อนได้ไหม จะชิวไม่ได้ดิเราอยากได้ตัวใหม่ มันต้องได้ตัวใหม่ มันต้องได้ มันต้องได้ เนี่ยตัวข้างหน้าเนี่ยตัวไหนก็ได้เอาหมดเนี่ย6 ดาวก็เอาอ่ะ2ตัวเนี่ย7 ดาวเนี่ยก็เอา มาเลยนะ ทันไหมอีกรอบนะมานะ ลุย จะมาหมดเลยป่ะ ครบทีมเลยนะ นั่นไงจะจะจะชาจะจะเพลงโคตรเก่าเลย6 <laughs> ดาวก็โอเคครับ7 ดาวมาด้วยก็ได้ครับเสริมๆกัน สมชายมวยไทยบ่าว เอ้ยขึ้นมาอีกดาวหน่อยดิ <laughs> มา2ตัวนะแต่ว่า <laughs> ขออีกดาวหนึ่งขึ้นมาอีกดาวหนึ่ง <laughs> ไม่ใช่อย่างนี้ดิ ตัวท็อปอะตัวท็อปนะ ตัวท็อปไม่ตัวทันเดอร์ เจนเทลแมนบาว เจนเทลแมนเจม ปิดท้ายด้วยไอซ์ เอลิน เดี๋ยว โอเคครับยังมีโอกาสอยู่ครับ เรายังรอตัว7 ดาวอยู่ นี่นะครับตัวไหนก็เอาหมดนั้นพวกเนี้ยที่จริงอะ เซ็กซี่เฟิร์สเอ็ดเวิร์ดครับ มาในอันนี้แน่นอน แม่ไม่น่ามาทำตอนกินอิ่มเลยพอกินอิ่มมัน จะอารมณ์แบบว่า โลกนี้ไม่อยากได้อะไรอีกแล้วอิ่มแล้ว Rockstar Boss ครับ First Day Honey Gigi Max Moon โอเคครับตัวนี้ยังไม่เคยได้ อะไรวะ โอ้ย รอบนี้รู้สึกแย่มากว่ะ เฟลไงไม่รู้ มันก็ขึ้นได้นะ แต่ตอนขึ้นจาก7 ดาวไปเลยมันจะสะดวกกับเรากว่าไง เราจะได้ไม่ต้องเปลืองกบแดง6 ดาวมาหลายๆต่อ โอเคครับ อย่างที่ว่าครับตัวไม่ master เราก็ ไม่รู้จะ มันใช้งานยากโอเคครับลุ้นอีกครั้งหนึ่ง เอาสูตรเปิด friend point แล้วกัน ยืมพลังคุณโซละมาใช้หน่อย แต่รู้สึกคุณโซละเขาไม่ได้ผลนะรอบนี้ <laughs> โอเค น่ารักดี โอเคครับ เอ็ดเวิร์ดเรียกเอ็ดเวิร์ดไม่มาอีก7ดาวตัวไหนก็ได้โอเคไหมคำนี้7ดาวตัวไหนก็ได้ เชิญครับ จัดมาหน่อยสิครับมันควรจะจัดมานะที่จริงอ่ะ พลังแห่งท่าน โอ้โห ทันเดอร์เชลน่าอีกอะ6ดาวพวกนี้ทำไมอะ แองเจิลฟิชชามี7ดาวรอแล้ว โอ้นี่ก็มีดอกอะ เยลโล่อะ ไม่แถมนะครับพอดีกว่า เจ็บตัวไปแล้วเนี่ย โอเคครับเปิดก็จบลงที่เท่านี้ ต่อไปก็เช็คของและจัดทีมครับ สรุปก็จะขึ้น8ได้ให้อยู่ดีนะครับเพราะยังไงก็ได้ตัวใหม่มาเหมือนกัน รวมร่างก่อนแล้วกันครับตัวใหม่ๆ รู้สึกผิดหวังครับเฟลครับเฟลมาก น่าเกลียดมากครับเปิด4ครั้งได้แค่นี้คนจะไม่เติมตังก็ไม่แปลกหรอกครับ7ดาวไม่โผล่ให้เลยครับแม้จะชุดเก่าหรือชุดใหม่ รู้สึก โอ้โห แย่แย่สุดๆเลย จะมาร์คมูนด้วย หรือว่าเราหวังเยอะไม่ได้หวังเยอะเลยนะ แต่ก่อนเราเปิดแค่2แพ็คเนี่ยมันก็มี7ดาวมาบ้างใช่ไหม6ดาวตัวใหม่บ้าง มันก็ได้ตัวใหม่ตัวเดียว ที่เหลือก็เก่าเก็บมา มันก็ดีอ่ะมัน7ดาวก็จบแล้ว แกเป็นช่วงบ่นแทนนะครับ <laughs> เกาหัวเลยแหละเจออย่างงี้ น่าผิดหวังครับ โอเคจบไปแล้วนะ อันนี้ก็รวมร่างแล้วก็ทิ้งๆขว้างๆอย่างนี้แหละ บ่นไงเป็นช่วงบ่นแล้วใครไม่ฟังบ่นข้ามไปเลย เย่ เย่เลย มันก็ได้ตัวที่ไม่เคยได้เยอะเหมือนกันครับ แต่บางตัวมันก็ไม่อยากได้แล้วเอามาทำไมก็ไม่รู้ เหงาอะตอนนี้ครับอารมณ์เหงา จะมีคนรับฟัง <laughs> เจ็บจี๊ดครับ แมวแถวบ้านก็หาคู่ผิดฤดูหรือเปล่า แปลกถิ่นไงครับมันเจอ คนละเพศกัน เขาก็เซฮัลโหลกันนิดหน่อย มันก็ขึ้น8ดาวได้นะครับผมขึ้นให้เลยดีกว่า ขึ้นให้ดูเลยดีกว่าครับ ก็แค่เสียกบแดง6ดาวเพิ่มอีก5ตัวแค่4ตัวแค่นั้นเอง <laughs> มันก็ไม่แยกหรอกนะใช่ไหม เสียกบแดง6ดาวเพิ่มเอง รู้ว่าอยากดู skill ใหม่กันแต่นี่มันตีช้า ไอ้นี่มันตี very fast support ได้ด้วย splash ด้วย ใจจะเอาตัวเนี่ย เกิดอะไรขึ้นก็ช่างแล้วกันครับอ่ะดูกันครับ จอมจ่ายเพิ่มครับ พอป่ะ มี4 5 6 7 8 9 9ตัว โอเค ยอมหน่อย ไม่ต้องกลัวครับวันนี้มี skill แน่นอนเดี๋ยวจะมีอีกคลิปมาแน่นอนครับ รายการปกติอาจจะ late อาจจะหายนะครับ <laughs> มันก็หลายๆอารมณ์ก็ตอนนี้มันก็ ช็อกอยู่แหละคือเราต้องมา อารมณ์เสียกบแดงเพิ่มไง เนี่ยกบแดง6ดาวเราไปอัดตัว6ดาวด้วยกัน master ได้1ตัว เราต้องมาอัดตัวนี้เพื่อให้มัน อีโวขึ้นไป7ดาวอีกรอบ เสียดาย ได้ตัวใหม่ตัวเดียวโดนเจ็บกันเยอะครับรอบนี้ใคร ไม่พร้อมก็รอกลางเดือนก็ได้ครับ นี่ครับอัดเต็ม4 บวก 4นะครับแต่ยังไม่ master ต้องอัดเลเวลครับอัดเลเวลครบก็จะเป็น master ครับ ซึ่งเราก็เตรียมของพวกนี้ไว้เพื่อวันนี้แล้วครับ โอเคจบคลิปที่ตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวเจอกัน ตอน มัน สมบูรณ์แบบ โอเคครับสวัสดีครับ